คือโดยภาพรวมนะครับส่วนใหญ่แล้วกรมประมงเองก็มีกฎระเบียบเรื่องการนำเข้าส่งออกสัตว์น้ำอย่างชัดเจนนะครับแต่แน่นอนแหละด้วยปัญหาของจำนวนบุคลากรหรืองบประมาณเนี่ยเราก็อาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงมากนักเพราะฉะนั้นการที่จะนำส่งหรือนำเข้าสัตว์น้ำเป็นต่างถิ่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าทำตามขั้นตอนเนี่ยมันยุ่งยากโดยเฉพาะพวกปลาสวยงามนี่ครับถ้าเกิดเราใช้เวลานานเนี่ยมันก็จะเกิดความสูญเสียทำให้ผู้นำเข้าเนี่ยเสียประโยชน์มันก็มีการนำเข้ามาโดยที่อาจจะไม่ได้ขออนุญาตแต่บางแห่งเขาก็นำเข้ามาโดยขออนุญาตเพราะส่วนใหญ่ที่ขออนุญาตก็คือเข้ามาวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมประมงไทยครับ คือส่วนใหญ่แล้วนะครับในเรื่องของสัตว์ต่างถิ่นเนี่ยเรามีกรรมการอยู่แล้วนะครับนั้นกรรมการเองก็ต้องเข้มงวดนะทำหน้าที่แล้วก็ใช้เอกสารเพราะว่าจะประเทศนำเข้าหรือส่งออกก็ตามต้องมีเอกสารรับรองเสมองั้นในขั้นตอนเอกสารเนี่ยต้องตรวจก่อนที่จะมีการส่งมาจากต่างประเทศเราถึงจะรู้ว่าเราจะไปควบคุมทางเข้าออกทางไหนถ้าเราทำได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเล็ดลอดหรือลักลอบเข้ามาเนี่ยก็จะน้อยลง ถ้าพูดอย่างนี้นี่ผมว่าเนื่องจากเวลาผ่านมา 20-30 ปีเนี่ยเยอะมากนะครับเช่นปลาบัตเตอร์เอยนะครับซักเกอร์เอยแม้กระทั่งปลาเงินปลาทองนี่ก็ถือว่าเป็นปลาต่างถิ่นนะครับ
อ้อ
อโรวาน่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่คนนิยมเนี่ยก็ต่างถิ่นเหมือนกัน
อ้อ
เรามีพันธุ์เหมือนกันนะครับแต่ก็แตกต่างจากอโรวาน่าของต่างประเทศเป็นต้นนะครับยังมีสายพันธุ์อื่นอีกเยอะแยะ คือทุกวันนี้เรามองว่ามันเป็นอันตรายใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเปรียบเสมือนขยะที่ต้องกำจัดทิ้งแต่จริงๆแล้วมันคือทรัพยากรที่สำคัญซึ่งเป็นวัตถุดิบสามารถที่จะเอามาพัฒนาการประมงไทยได้เยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารสัตว์เราสามารถใช้ปลาหมอคางดำเป็นเหยื่อหรือเป็นอาหารให้ปลากระพงกินเหมือนในประเทศฟิลิปปินส์ที่เขาเลี้ยงปลากระพงหรือปลานวลจันทร์ทะเลโดยใช้ปลาหมอคางดำเนี่ย เป็นเหยื่อทำให้ลดต้นทุนของอาหารสัตว์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันแพงมากขึ้นงั้นตรงนี้มันคือทรัพยากรถ้าเราจัดการไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับ
ค่ะ
มันต้องเป็นสัตว์ที่เป็นโทษ
ค่ะ
แต่ถ้าเราจัดการได้ดีมันคือสัตว์ที่เราสามารถเพิ่มมูลค่าได้เพราะปลาหมอคางดำตัวนี้เนี่ยเป็นปลาที่อยู่ในสภาพน้ำที่คุณภาพต่ำเพราะฉะนั้นตรงนี้ปลาอื่นเนี่ยทนไม่ได้
ค่ะ
แต่ปลาหมอคางดำทนได้
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราเลี้ยงปลาเนี้ยได้ง่ายประหยัดอาหารเพราะเขากินเศษขยะกินเศษผิวตามพวกพืชน้ำต่างๆเป็นสิ่งที่ตกค้างอยู่ในธรรมชาติเราต้องยอมรับอย่างว่าสภาพแวดล้อมปัจจุบันเนี่ยมันเสื่อมโทรมตรงไหนเสื่อมโทรมปลาดีๆอยู่ไม่ได้
อ้อ อืม อ้อ
หมอคางดำอยู่ได้แล้วเราก็กินปลาหมอคางดำได้
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องตั้งใจเลี้ยงหรือผลิตคนที่มีรายได้น้อยก็สามารถที่จะใช้ปลาตัวนี้เป็นอาหารประจำวันได้